เนี่ย น้ำท่วมบ้านร่องหวายเด้อเบิ่ง ไฟฟ้าไปหาดูแลได้เด้อน้ำท่วมอ่ะ มาหากินหาอยากจังอยู่นี่เจ้าของทำงานไฟฟ้า ดูแลน้ำท่วมโอ้ ปลาโดเบิ่งนี่เบิ่งเด้อ เบิ่ง เดี๋ยวนี้เคียงคูโบตานี่ขี่รถขี่มาถังมาเด้อ กดออกมาหาหนูมาจังหน่อย ไปหาหนูบ่ ตึกแหกเด้อดิบักข้านี่ ตึกแหกกกว่าสูนมึงแล้ว นี่เด้อนี่ อันนี้เศษหนองมาทงหน้าด้วยนี่ เศษหนองมาทงหน้า เวิงคดมายกสะดุ้งเป็นเที่ยวแถวแล้วเต็มหมดแล้ว
เขาโคตรคือว่าขายให้คนเอาไปช่วยรถวะ
เนาะ
บ่ได้เลี้ยงแล้ว
บ่ได้เน่าแล้ว
ขาย คนเอาเรือมาใส่เอาเปมาใส่เอาจะไปทางนั้นกันเลยเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเห็นระยะเลยเตย เออรถคันนั้นนี่มาเฮ็ดหยังนี่น่ะ โอ้ยเนาะยังเบียดมาอยู่
เจ้ยอย่าไปที่ทางนั้นครับเด้อเจ้ย
เดี๋ยว จะเฝ้ามาเด้อไปก่อนเด้อตายเด้อ เด้อนี่บ้านร่องหวายนี่ เชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนี่เบิ่งเอาเลยนี่ อันนี้แค่ขอบเดียวนะ ที่ยังถ่วมไปเมื่อแล้วเป็นทะเลสาบเมื่อแล้วนี่ คนเมืองโน้นไร่นาสวนผสมอ่ะป่าบ่เหลือพ่อโตลงทุนลงไปแล้วนี่ เนี่ยมันคนหาปลาด้วยนี่ เนี่ย นี่บ้านร่องหวายนี่ หลายบ่หลายเบิ่งเอาเด้อพุ่นล่ะ ลูกไผเมียไผลูกเต้าผู้ใดพุ่นล่ะ มาหายกสะดุ้งหมดแล้ว เมียบ้านน้ำบ่ เมียบ้านน้ำบ่ เออ อ่ะ ปลาตัว คุณก็ได้ปลาตัวใหญ่แต่ว่า ปลาตัวปลากระโห้ตั้งหาก ปลาตัว ได้น้ำเขาปะเนี่ย นี่ ยังไงโสกับว่าได้จะว่าได้บ่ได้จะโสเดาเอา นั่นน่ะ แล้วโอ้ปลาตัวมีหอดปลากาไงเออได้บ่ ปลาตัว มึงว่าได้หอดปลากระโห้ไง เนี่ยนี่น้ำท่วมบ้านร่องหวายเด้อนี่เชียงรุ้งเขาเด้อ เนี่ย เบิ่งหมดแล้วย่างคักเลย ผมสุดลูกหูลูกตากันเป็นพี่น้องครับเบอร์เทิงแล้ว นั่นแหละ คนละซุ่มมาล่อซื้อปลากับมาล่อซื้อได้บ่ล่ะ อันซุ่มนั้นมาล่อซื้อปลา อันนี้ ซุ่มแม่ค้าตลาดเด้อนี่มาซื้อปลาไปขาย อันนี้แม่ค้าตลาดนี่มาหาซื้อปลาไปขายเด้อซุ่มมันหาซื้อปลาเนี่ย